ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผม Infinity Racing นะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับทั้งสามคันนี้อืมก็แบบ ว่างๆนะครับ แล้วเราจะรีวิวจากฟีโน่เลย ฟีโน่ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็น ล้อของ อะไรเสือเหรอ ลีโอเหรอ <laughs> ครับเป็นล้อทองนะ เดิมๆครับก็ ชุดสีดำ ก็สติกเกอร์จากร้านสติกเกอร์เนี่ย แล้วก็กลุ่มของเรานะครับ นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับก็ไม่มีอะไรครับคร่าวๆคันนี้ เออแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ครับ หนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ มือเบรก ของเนี่ย นะโฟกัส นะเออ เนี่ยครับก็ อันนี้ครับ ท่อเดิมนะครับก็ต่อไปครับเป็น เอฟร้อยสิบนะครับปี ปีอะไรก็ไม่รู้นะ อ่า เราเราจะรีวิวจากข้างล่างก่อนนะ ข้างล่างก็เป็น จานแบมโบ้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน อ่าแล้วก็ ปั๊ม เมาส์นะครับแล้วก็ล้อของบอนไซนะครับอ่า ล้อฮิตแล้วก็สายถักสีน้ำเงิน ใช่ครับ แล้วก็ชุดบนนะครับชุดบน ลอสซี่นะครับ ปั๊มรอยลอสซี่นะครับแต่ อันนี้มันพัง ผมจะเจาะตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็กระจกไฟแฮนนะครับ กระจกไฟแฮน อ่าแล้วก็ อ๋อแล้วก็น็อตทองด้วยตัวหนึ่ง เพราะว่าอีกตัวหนึ่งใส่ไม่ได้ครับก็เลยเอาให้ฟีโน่ใส่ เอ้ยมีโอมีโอพูดผิด แล้วก็ เลกูเลตชุดใหญ่นะครับ <coughs> ก็ พวงกุญแจ ไททีตอนนี้ไม่ไททีแล้วซีดหมดแล้ว แล้วใส่เหมือนท่อเดิมครับเพราะตำรวจ <coughs> เยอะ แล้วก็ผ้าเบาะอีกนะครับ เป็นเบาะเดิมแต่ผมยังไม่เปลี่ยนนะผมไปเปลี่ยนนะ อืม แล้วก็โหลดโชค นะครับ แล้วก็โซ่โซ่สีแล้วก็บางโซ่ที่แตกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันนี้แหละ นี่ก็ ขาตั้ง ได ไดนะครับไดเอา นะครับแล้วก็ คันนี้โหลดหน้ามานะครับสองนิ้วนะอ่ะเห็นไหม อ่าครับ แล้วก็ไฟโปรนะครับ หลอดหนึ่งแล้วก็ไฟเลี้ยวสีน้ำเงิน ขาดหมดแล้ว ใช้อะไรไม่ได้แล้ว ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวท้าย นะครับ แล้วก็ คันล่าสุดนะครับ เอ้ยใจเย็นนะ นะครับ ก็คันล่าสุดก็เดิมๆทั้งคันครับ เดิมๆของจากตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโฉมนี้ครับ แอล อี ดี นะ อ่า แอล อี ดี ก็ ไม่รู้มีอะไร อืม ก็เป็นล้อแม็กนะ <laughs> แล้วก็อันนี้หนึ่ง แต่งอันเดียวครับ อืมคันนี้ครับ รถแม่นะ อืม ก็ ก็ใช้ยางเดิมนะครับ โอ้โห ยางเดิมใหญ่มากนะครับ เป็นยาง อะไรวะ แปดสิบทับเก้าสิบนะครับ เห็นไหม อ่า แปดสิบทับเก้าสิบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คลิปนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็มารีวิวรถตัวเองเฉยๆครับ นะฮะ ก็ ก็แบบของถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะพาไปลั่นที่ไหนก็ฝากติดตามนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ